อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมลุงแมนหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับ วันนี้จะมาสอน หาค่าสปอยเลอร์ของแต่ละชิ้นนะครับว่า มันหายังไงแล้วมันดูยังไงนะครับผม อันดับแรกให้เรามา รถคันใดคันหนึ่งที่มี กันชนหน้ากับกันชนหลังนะครับผม แล้วก็มาทำนี้เลือกกันชนอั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 นที่สองอ่าเปิดจีนมาเลือก car parking นะ เปลี่ยนค่านะครับผม เปลี่ยนหน่วยความจำเป็น anonymous นะครับผม นี่อันนี้อันเดียวนะ กดบันทึกนะครับผม แล้วเปิดกดแว่นขยาย กดพิมพ์หนึ่งนะครับผม เปลี่ยนประเภทการค้นหาเป็น divert นะครับผม กดค้นหาใหม่ครับผม เด้งนี้นะครับ เรามาเลือกอันที่สาม เปิด จี ขึ้นมา พิมพ์สองปรับแต่ง เลือกอันที่สี่เปิด จี จี ขึ้นมา พิมพ์สามปรับแต่งนะครับผม นี่ เรามาจิ้มดูสปอยเลอร์ตรงนี้ว่าอันเนี้ยของ อาร์ สามสี่ มันเลขอะไร นี่นะครับผม ร้อยเก้าสิบอ่ะลองสลับมานี้ หกสิบสามนี่ หกสิบสาม นะครับผม เราก็ติ๊กออกให้หมดก็ได้เนี่ยเราจะได้จำง่ายๆนะครับผม ติ๊กออกไปเลย อ่ะหมดแล้วเรามาดูอันนี้แทน ร้อยเก้าสิบ หกสิบสองอ่ะโอเคเราไปดูคันอื่น สมมติลุงจะเอาของคันไหนมาใส่ มาใส่ ในกระจกใช่ไหมส่วนมากเขาจะถามหาไอ้เรื่องของในกระจกนะ มันของคันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันโดม คันดอมคันดอม หาเลยคันโดมโดมบ้านหน่อย ดอมดอมรถดอมอยู่ไหน เอารถดอมอยู่ไหน รถดอมอยู่ไหน หารถดอม อ่ารถดอมนี่เรากดซื้อมาก่อนนะครับผม ดูรถดอม นี่อันนี้นะ นี่อันนี้ อันนี้มันเป็นชิ้นส่วนของจมูกบนนะเวลาเราเปลี่ยนให้เราไปเปลี่ยนอันนั้นด้วยจมูกบนแล้วก็มาเปิดจีจีดู นี่อันที่สามเก้านี่ดูตรงนี้ อันที่สามเก้านะอ่ะเราลองไป จี ที อาร์ สามสี่ เมื่อกี้ ไปที่ชุดแต่งไอ้นี่นะ หาจมูกบนเดี๋ยวเดี๋ยวคันไหนมีจมูกบนวะ คันนี้ปะมีจมูกบน นี่ ลอง สามเก้ากดใช่ กดซื้อ อ่าโอเค ลองสลับรถดู นี่ก็ประมาณนี้ ถ้าเราจะเอาแผ่นเหล็กนะครับผมเราก็ไปดูรถ มันจะมีอยู่สองคันนะครับผม แผ่นเหล็กอ่ะมันจะมีอยู่สองคัน มีคันนี้ นะครับผมแผ่นเหล็ก นี่นี่อันนี้ แผ่นเหล็กเนี่ยอันนี้ถ้าเปิด GG ขึ้นมามันอันที่เท่าไหร่ อันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับผมอันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วคันนี้มีแผ่นเหล็กไหม อ่ะ อันนี้แผ่นเหล็กเหมือนกันเลขที่เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันมันเลขเดียวกัน แล้วก็ไปดูไอ้ไอ้คันเขียวใช่ไหมไอ้คันเขียวก็มีเนี่ย ไอ้คันเขียวกระบะเขียวนี่นี่นี่กระบะคันนี้ เราก็ไปดูว่าเลขที่เท่าไหร่นะ นี่นี่นี่บางคนชอบใส่กันอย่างนี้ นี่ อันเขียวเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะ อันนี้สี่เจ็ด ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหลังไม่ต้องดูนะดูแต่ข้างหน้านะยี่สิบเอ็ด เลขเดียวกัน อันนี้สี่เจ็ดโอเคสี่เจ็ดเราจำไว้นะ จำไว้จำไว้สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่สิบเจ็ดพิมพ์ไปสี่สิบเจ็ดใช่ไหมแค่ขายสี่สิบเจ็ดกดซื้อ อ่ะลองสลับรถดู นี่เป็นไงอะ เท่บีกนั่น ถ้าเราอยากใส่ชุดแต่งอันไหนเราก็ไปค้นหาแบบแบบนี้เลยทำแบบที่ลุงสอนเลยก็ประมาณนี้วิธีการหาของแต่งนะครับผม